สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมนะครับวันนี้ผมก็จะมา แนะนำเพื่อนๆนะครับผมในการ หา template ทำ intro แบบง่ายๆ โอเคนะครับผมซึ่ง intro ที่หานี้ก็จะเป็น intro สำเร็จรูปนะครับผมซึ่งสามารถเอามาเปลี่ยนชื่อเป็นของเราได้เลย ซึ่งก็มีแจกฟรีนะครับผมตามอินเทอร์เน็ตอะไรทั่วไปแต่วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับผมการหา template แบบง่ายๆ ผ่าน YouTube ซึ่ง เราสามารถ search หาได้ง่ายๆเลยครับผมใน YouTube ซึ่งบางคนอาจจะใช้ ประโยชน์เหล่านี้นะครับผมมาหาเงินจากเราโดยการที่แบบบางคนก็รับทำ intro 250ซึ่งบางทีเขาแค่โหลด ไอ template มาก็เปลี่ยนชื่อของเราแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผม ซึ่งบางทีเราก็ทำเองได้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเราจะหา template ได้ยังไงกัน ไปดูกันเลยดีกว่า โอเคครับผมเดี๋ยวมาหากันเลยดีกว่าหลังจากที่เราเข้า YouTube เลยนะครับผมแล้วก็พิมพ์ไปเลยว่า INTRO เดี๋ยวแป๊บนึง INTRO Template นะครับผม ซึ่ง เราสามารถแก้ไขได้โดยการใช้โปรแกรม Cinema 4D นะครับผม หลังจากนั้น แล้วก็เลือกลิงก์เข้าไปนะครับจะเห็นไหมครับว่า INTRO ค่อนข้างเยอะครับ INTRO สำเร็จรูป ซึ่งเราสามารถเอาไอ้พวกนี้ครับไปแก้ไขได้ครับผม โดยการใช้โปรแกรม Cinema 4D หรือว่า After Effects นะครับผม โอเคครับผมหลังจากที่ตอนนี้ผมเจอ INTRO แล้วนะครับผม เรามาดู INTRO กันว่าผมจะใช้ INTRO ตัวไหน ไม่ใช่ตัวนี้นะ <laughs> นี่ ผมใช้ INTRO ตัวนี้ เอามาแก้ไขนะครับผม นะแล้วก็มาดาวน์โหลดเลยดีกว่าเราก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับนี่ฟรีดาวน์โหลดแล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดเลย กดดาวน์โหลด template ปึ๊บ มันก็จะให้เรารอนะครับผม เราก็รอสักครู่นึง โอเคครับ หลังจากนั้นมันก็จะเด้งไปหน้าดาวน์โหลดนะครับผม เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บแตกไฟล์เรียบร้อยแล้วก็ เข้ามาที่โปรแกรม Cinema 4D นะครับผมหลังจากนั้นเราก็กด File Open เลย แล้วก็เลือก Template นะครับผมที่เราเพิ่งจะแตกไฟล์แล้วเราก็โหลดมาเมื่อกี้นี้ พี่เข้าไป ปุ๊บขึ้นมาอย่างนี้เรามาลองเลยดีกว่าเป็นยังไง จะเห็นไหมครับว่ามันจะขึ้นว่า your name คือให้เราใส่ชื่อของเราเข้าไปแล้วก็จัดการเลยครับ อย่างผมก็ใส่ชื่อว่า Earth คุงแล้วกัน Earth คุม โอเค เรียบร้อยแล้ว ไปดูใหม่ดีกว่า ปึ๊บ โอเค เห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็สามารถเลือกได้ครับว่าให้มันขึ้นไปหน่อยดีกว่า ถ้าตัวมันตก โอเค ไปดูใหม่อีกทีนึง ปึ๊บ ก็เสร็จแล้วครับ แค่นี้ครับ แล้วเราก็มาตั้งค่านะครับผม ว่าเราจะเอา output ออกไปเป็นขนาดเท่าไหร่นะครับผม เซฟเป็นไฟล์ชื่ออะไร ปึ๊บ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ไป เสร็จแล้วเราก็มาปิดนะครับ แล้วเราก็มากดที่ตรงนี้ครับ render ซึ่ง render มันก็ค่อนข้างจะ render นานนะครับผม ยังไงเราก็จะข้ามไปเลยดีกว่า หลังจากที่เรา render เสร็จแล้วนะครับผม แล้วก็มาเปิด Open ดูเลยดีกว่าจะเป็นยังไง ปึ๊บ แล้วก็มาดูเลยดีกว่า นี่ ซึ่งอันนี้ผมก็ render ไว้แล้วนะครับผม render ไว้ก่อนหน้านี้แล้ว โอเค แค่นี้แล้วครับผม หากถูกใจหรือว่าชอบนะครับผมก็ช่วยกดไลค์หรือว่ากด Subscribe ด้วยนะครับผมในวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับผม ขอตัวลาก่อนนะครับผม สวัสดีครับ